อุ้ย
อ้าว อ้าวเอ๊ะเอ๊ะมันอะไรเนี่ย มันทำอะไรกันมันเดินยังไงกันเนี่ย แล้ว ยังไงทำไง ขวางมือกัน อืม อืม มึงมาหาเชือกได้ออม
ก็เนี่ยมัดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
ไหน ไม่เห็นมีอะไร
นี่
ไหน มันมีอะไรที่ไหนเนี่ยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันคือเดินข้ามอะไรเนี่ย
มันกลับไปทางนู้นก็ได้
มันทำอะไรกันวะเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ยมันทำอะไรกันเนี่ย
ดูบอลไงยาย
ฮะ
ดูบอลไง
ดู
ดูบอลอยู่ไง
ดูบอลอยู่
โอ้ อุ้ย
อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยฮะข้ามอะไรกันวะเออ ไม่มีอะไรเลยแล้วมึงเดินกันยังไงเนี่ยไม่มีอะไรกันไม่มีอะไรขวางเลยเนี่ย อ้าวเอ๊ะเอ๊ะมันอะไรเนี่ย
หาอะไรยาย
มันเดินค่ะอ่ะอุ
หาอะไร
หาเชือกหาเนี่ยที่ข้ามเนี่ย
ก็นี่ไงมันผูกไว้
ไหนอะ
แก้ดิแก้มาไปแก้ แก้ให้ยาย แก้ออก
เนี่ยมัดไว้เนี่ย
เอาเชือกให้ยาย เชือกให้ยาย เอาเชือกให้ยาย เอาเนี่ย
อ้าว
เอาเชือกเชือกเชือกเห็นเปล่า
ก็เนี่ยเชือกไม่เห็นหรอ
เนี่ย
เนี่ยเอา
ไหน
เนี่ยก็ข้ามอยู่เนี่ยเนี่ย
ไหน
อ่ะแนนไม่เชื่อแนนก็เดิน
ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
แนนผูกไว้น่ะ
ผูกไว้ที่ไหนยายไม่เห็นเลย ไม่เจอเชือก ไม่เจอเชือกสักอย่างเลยเชือกก็ไม่เจอ
เจออะไร
ว่างเปล่าโอ้ยทำอะไรกันวะเนี่ยฮะ อุ้ยดูบอลก็ดูบอลสาวหาเชือกกับสาวหาเชือกเชือกก็ไม่เจอ
เจอแต่อะไร
เจอแต่บอล